หลังจากสืบค้นประวัติในอดีต นักสืบณัฐนนท์ตัดสินใจ ที่จะสืบค้นต่อให้ลึกลงไปอีก เขารู้สึกว่าความจริงเกี่ยวกับการตายของภาวิณี อาจจะเกี่ยวข้องกับความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้ โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจตาของภาวิณีที่ยังคงเป็นปริศนา การค้นหาครั้งนี้นำเขาไปสู่ห้องนอนของภาวิณีอีกครั้งเพื่อหาสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ณัฐนนท์ตัดสินใจกลับไปยังห้องนอนของภาวิณีที่ถูกปิดล็อกไว้หลังจากการเสียชีวิตของเธอ เขาเริ่มสำรวจทุกมุมของห้อง ตั้งแต่โต๊ะเขียนหนังสือ ตู้เสื้อผ้า ไปจนถึงชั้นวางของ ทุกอย่างถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย แต่มีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เขายังไม่เจอ ขณะที่เขาค้นหาที่บริเวณตู้เสื้อผ้า เขาพบว่ามีมุมลับที่สามารถเปิดออกได้ เมื่อเขาเปิดมุมลับนั้นก็พบกล่องเหล็กใบหนึ่งถูกซ่อนอยู่ในนั้น กล่องเหล็กถูกล็อกอย่างแน่นหนา แต่ณัฐนนท์สามารถหากุญแจเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักใกล้ๆกันมาเปิดมันได้ ภายในกล่องมีบันทึกส่วนตัวของภาวิณีซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสืบสวนส่วนตัวของเธอ เกี่ยวกับธุรกิจของตา รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการขู่เข็ญที่เธอได้รับก่อนหน้าที่จะเสียชีวิต บันทึกเหล่านี้บ่งบอกถึงความหวาดกลัวที่ภาวิณีมี และการที่เธอเชื่อว่ามีคนในครอบครัวที่ไม่ต้องการให้เธอค้นพบความจริง ขณะที่ณัฐนนท์กำลังอ่านบันทึกเหล่านั้น ปรางก็เข้ามาในห้องนอนของภาวิณี เธอดูตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นณัฐนนท์กำลังตรวจสอบสิ่งของในห้องของพี่สาวเธอ พี่ณัฐ พี่ณัฐทำอะไรในนี้ล่ะคะ ผมกำลังค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเสียชีวิตของภาวิณี และผมก็พบบันทึกส่วนตัวของเธอ คุณรู้เกี่ยวกับบันทึกนี้หรือเปล่าปราง ปรางมองไปที่บันทึกในมือของณัฐนนท์ ฉันไม่เคยเห็นบันทึกนี้มาก่อนค่ะ ฉันไม่รู้ว่าพี่ภาวิณีมีบันทึกอะไรแบบนี้ พี่ภาวิณีเคยบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กับพี่หรือเปล่าคะ ในบันทึกนี้ภาวิณีพูดถึงการสืบสวน เกี่ยวกับธุรกิจของตาเธอ และยังมีการขู่เข็ญที่เธอได้รับด้วย คุณรู้ไหมว่าภาวิณีกำลังสืบอะไรอยู่ หรือเธอมีปัญหากับใครในบ้านหรือที่อื่น ฉันไม่รู้เลยค่ะ พี่ภาวินีอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับมรดกหรือธุรกิจของตา แต่เธอก็ไม่เคยบอกฉันเป็นเรื่องเป็นราว ฉันรู้แค่ว่าเธอมีอะไรที่ต้องการทำให้สำเร็จ และเธอดูจะเคร่งเครียดมากในช่วงหลังๆนี้ค่ะ ปรางตอบพลางหลบสายตา ณัฐนนท์สังเกตเห็นว่าปรางดูเหมือนจะปิดบังบางอย่าง แต่เขายังไม่ต้องการกดดันเธอมากไปกว่านี้ ณัฐนนท์จึงเลือกที่จะให้ปรางมีเวลาสักพัก เพื่อที่เธอจะได้เปิดใจ และพร้อมที่จะบอกความจริงกับเขาในภายหลัง ณัฐนนท์กลับไปตรวจสอบบันทึกของภาวินีอีกครั้ง ในบันทึกนั้นมีการระบุชื่อหลายชื่อที่ภาวินีสงสัย รวมถึงการติดต่อที่เธอทำในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนเสียชีวิต บางชื่อเป็นคนในครอบครัว และบางชื่อเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของตาเธอ บันทึกยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงินที่ไม่ชอบมาพากล ซึ่งภาวินีได้ติดตามเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ณัฐนนท์รู้ว่าบันทึกนี้อาจเป็นหลักฐานสำคัญ ที่สามารถชี้นำไปสู่ผู้กระทำความผิด และอาจทำให้ความจริงเกี่ยวกับการตายของภาวินีถูกเปิดเผย แต่เขาก็รู้ว่าการเปิดเผยความจริงนี้ อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นในครอบครัววงทวีทรัพย์ เขาจึงต้องระมัดระวังในทุกย่างก้าวต่อจากนี้ ณัฐนนท์ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับปรินในทันที เพราะชื่อของปรินถูกระบุในบันทึกว่าเป็นคนที่ภาวินีมีความสงสัย เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเงินที่น่าสงสัย เขาเรียกปรินมาที่ห้องรับแขก และเปิดเผยข้อมูลให้ปรินดู คุณปริน นี่คือบันทึกส่วนตัวของภาวินีที่ผมพบในห้องของเธอ คุณถูกกล่าวถึงในนี้ เกี่ยวกับการโอนเงินที่ไม่ชอบมาพากล คุณมีอะไรจะอธิบายไหมครับ บ- บันทึกนี้ภาวินีเขียนไว้เองหรอครับ ผมไม่รู้ว่าเธอสงสัยผมแบบนี้ ผมแค่ทำตามคำสั่งของพ่อ เรื่องการจัดการการเงิน ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายเธอเลยนะ งั้นคุณบอกได้ไหมว่าทำไมภาวินีถึงต้องการสืบเรื่องการเงินพวกนี้ มันมีอะไรที่เธอรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ผม ผม ผมคิดว่าเธออาจรู้สึกว่าพ่อมีการซ่อนอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับธุรกิจเก่าของตา ผมเองก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียด แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อภาวินี ณัฐนนท์รู้ดีว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด บันทึกที่พบในห้องนอนของภาวินีทำให้เขามีเบาะแสใหม่ในการค้นหาความจริง แต่เขาก็ต้องระมัดระวังในทุกย่างก้าว เพราะความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของคฤหาสน์วงทวีทรัพย์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและการเปิดเผยที่ไม่มีใครคาดคิด ณัฐนนท์พร้อมแล้วที่จะใช้บันทึกนี้เป็นกุญแจในการไขคดี และจะไม่หยุดจนกว่าจะพบว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของภาวิณี ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ณัฐนนท์ได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดที่ได้จากการสืบสวน เขารู้สึกว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เขาพบในการสืบสวนเหล่านี้กำลังชี้นำไปยังคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดกับภาวิณีมากที่สุด ในบ่ายวันหนึ่ง ณัฐนนท์ได้เรียกสมาชิกในครอบครัวทุกคน มารวมตัวกันในห้องรับแขกของคฤหาสน์วงทวีทรัพย์ เพื่อเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่เขาได้พบและเผชิญหน้ากับผู้ที่อาจเป็นผู้ต้องสงสัย ทุกคนถูกเรียกมารวมตัวกันในห้องรับแขก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเงียบงัน ชัชวาล อัมพา ปริน ราง และแม่บ้าน ต่างก็นั่งอยู่ที่โซฟา ณัฐนนท์ยืนอยู่กลางห้อง โดยมีเอกสารและบันทึกส่วนตัวของภาวิณีวางอยู่บนโต๊ะ เขาตัดสินใจเริ่มต้นการเปิดเผยด้วยการเล่าถึงสิ่งที่เขาค้นพบ ทุกคนครับ ผมขอบอกตามตรงว่าการเสียชีวิตของภาวิณีไม่ได้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตาย แต่มีใครบางคนที่ต้องการปกปิดความลับบางอย่าง และการเสียชีวิตของภาวิณี เป็นผลมาจากการที่เธอพยายามค้นหาความจริงนั้น ณัฐนนท์หยิบบันทึกส่วนตัวของภาวิณีขึ้นมาแล้วพูดต่อ ในบันทึกของภาวิณี เธอได้กล่าวถึงการขู่เข็ญที่เธอได้รับ รวมถึงการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ไม่ชอบมาพากล ผมพบว่ามีการโอนเงินไปยังบัญชีที่ไม่รู้จัก ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าของตาเธอ และชื่อที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกนี้ ก็มีคุณปรินอยู่ด้วย ผม ผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมแค่จัดการการเงินตามคำสั่งของพ่อเท่านั้น ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขู่เข็ญภาวิณี แต่มีหลักฐานว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติ และในช่วงที่ภาวิณีได้รับการขู่เข็ญ คุณก็เป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลทางการเงินเหล่านั้น คุณมีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ปริน สิ่งที่ณัฐนนท์พูดมันจริงหรือ พ่อไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เลย พ่อครับ ผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายภาวิณีจริงๆ ผมแค่รู้สึกไม่พอใจที่เธอได้รับมรดกทั้งหมด แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขู่เข็ญหรือฆาตกรรม ณัฐนนท์หันไปหาปรางที่นั่งเงียบอยู่ เขาสังเกตเห็นความเคร่งเครียดและความวิตกกังวลในสายตาเธอ คุณปราง คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าคุณรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการสืบสวนของภาวินีบ้าง ในบันทึกนี้มีการกล่าวถึงชื่อของคุณอยู่หลายครั้ง ดูเหมือนภาวินีจะเชื่อใจคุณมากพอที่จะบอกข้อมูลบางอย่าง คุณรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังสืบหาอะไรอยู่ ฉัน ฉันรู้ว่าภาวินีกำลังสืบหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของตา แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องอันตรายขนาดนี้ ฉันพยายามเตือนเธอแล้วว่าอย่าทำอะไรที่เป็นอันตราย แต่เธอก็ไม่เคยฟัง ฉันไม่รู้ว่าใครทำ แต่ฉันรักภาวินี เขาเป็นพี่สาวของฉัน ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขู่เข็ญหรือการทำร้ายเธอ คุณปราง คุณเคยมีปฏิกิริยาที่แปลกในหลายๆครั้งที่เราพูดถึงภาวินี คุณมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกผมหรือเปล่า ฉันแค่กลัว ฉันกลัวว่าจะมีคนในครอบครัวเกี่ยวข้อง ฉันไม่อยากเชื่อว่าคนใกล้ตัวจะทำเรื่องแบบนี้ ฉันกลัวว่าถ้าฉันพูดอะไรออกไป มันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง ฉันแค่ต้องการปกป้องครอบครัว ปรางกล่าวพลางสะอื้น ณัฐนนท์วางบันทึกและหลักฐานต่างๆลงบนโต๊ะ และเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลที่เขาค้นพบเข้าด้วยกัน เขาชี้ไปที่ชื่อหนึ่งในบันทึกของภาวินี ซึ่งเป็นชื่อของอดีตผู้ร่วมงานของตาของภาวินี ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าๆ และมีการติดต่อกับปรินในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่ภาวินีจะเสียชีวิต จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้มา ผู้ต้องสงสัยที่แท้จริง ไม่ใช่คนในครอบครัวโดยตรง แต่เป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของตาของภาวินี คนที่ไม่ต้องการให้ความลับของธุรกิจที่ไม่ถูกต้องถูกเปิดเผยออกมา เขาได้ใช้ปรินเป็นเครื่องมือในการขู่ภาวินี เพื่อให้เธอถอยออกจากการสืบสวนคดีนี้ ณัฐนนท์หยุดพักและมองไปที่ทุกคนในห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและความตกใจ ผมจะส่งหลักฐานทั้งหมดนี้ให้ตำรวจเพื่อดำเนินการต่อ และเราจะต้องหาคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้มารับผิดชอบ ทุกคนในครอบครัวนี้ตกเป็นเหยื่อของความโลภและการปิดบังความจริง แต่ถึงเวลาที่ความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นแล้วครับ บรรยากาศในห้องรับแขกเต็มไปด้วยความเงียบงัน หลังจากที่ณัฐนนท์ได้เปิดเผยความจริง ทุกคนต่างตกอยู่ในภวังค์ของความคิดและความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญ การที่ภาวินีต้องสูญเสียชีวิตของเธอ เพื่อพยายามค้นหาความจริงนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกถึงความสูญเสียอย่างลึกซึ้ง ณัฐนนท์รู้ดีว่าคดียังไม่สิ้นสุด แต่เขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น และให้ภาวินีได้รับความสงบสุขที่เธอสมควรได้รับในที่สุด ณัฐนนท์รู้สึกได้ว่าปรางดูหดหู่และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับครอบครัว เขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปพูดคุยกับเธอ เขาเคาะประตูห้องของปรางและขออนุญาตพูดคุย ปรางดูเหมือนจะลังเล แต่สุดท้ายก็อนุญาตให้ณัฐนนท์เข้ามา ปราง ผมสังเกตว่าคุณดูไม่สบายใจในช่วงนี้ มีอะไรที่คุณอยากจะพูด หรือบอกกับผมไหม ผมอยากช่วยคุณนะ ฉันแค่รู้สึกเหนื่อยค่ะพี่ณัฐ ทุกอย่างมันดูวุ่นวาย และไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะรับมือมันยังไง ฉันไม่เคยคิดว่าครอบครัวของเราจะมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมเข้าใจครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันยากสำหรับทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่อยากจะพูดออกมา ถ้าคุณพร้อม ผมจะรับฟังและช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทาง ฉันแค่รู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ฉันรู้ว่าภาวินีกำลังสืบเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของตา และฉันก็พยายามเตือนเธอ แต่ก็ไม่สำเร็จ ฉันกลัวว่าการที่ฉันไม่สามารถหยุดเธอได้ อาจจะทำให้เธอต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายนี้ ณัฐนนท์สังเกตเห็นความเศร้าในสายตาของปราง เขารู้ว่าเธอเองก็มีความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องพี่สาวได้ แต่ณัฐนนท์ก็ยังรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เธอยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ปราง คุณไม่ได้เป็นคนก่อให้เกิดสิ่งนี้ การที่ภาวินีตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนั้น เป็นการตัดสินใจของเธอเอง คุณทำดีที่สุดแล้วที่พยายามเตือนเธอ แต่ผมอยากให้คุณบอกผมทุกอย่างที่คุณรู้ บางทีมันอาจทำให้เราคลี่คลายคดีนี้ได้ ปรางนิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดเผยบางสิ่งที่เธอเก็บไว้มานาน เธอเล่าว่าเธอเคยเห็นภาวินีคุยกับคนบางคนทางโทรศัพท์ ซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าของตา ปรางจำได้ว่าภาวินีเครียดและกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการคุกคามที่เธอได้รับ ปรางยังเล่าว่าภาวินีเคยขอให้เธอช่วยดูเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงิน แต่ปรางไม่ได้เข้าใจทั้งหมดและเพียงแค่ช่วยเก็บเอกสารนั้นไว้ในที่ปลอดภัย ฉันเคยช่วยพี่ภาวินีเก็บเอกสารบางอย่าง เอกสารเหล่านั้นเกี่ยวกับการโอนเงินที่น่าสงสัย ฉันไม่รู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน แต่ฉันยังเก็บมันไว้ในลิ้นชักโต๊ะของฉัน ถ้าพี่นัทคิดว่ามันจะช่วยได้ ฉันจะเอามันมาให้พี่ ณัฐนนท์รู้สึกว่าข้อมูลนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายคดี เขาขอบคุณปรางสำหรับความกล้าหาญที่เธอแสดงออกมา และขอให้เธอนำเอกสารเหล่านั้นมาให้เขา ณัฐนนท์เรียกชัชวาลและปรินมาพบอีกครั้ง เพื่อแจ้งถึงความคืบหน้าในการสืบสวน เขาเปิดเผยว่าได้พบเอกสารที่ปรางมอบให้ ที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินที่ภาวินีกำลังสืบสวน และเอกสารนี้แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกับผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจเก่าของตา ผมได้เอกสารเพิ่มเติมจากปรางที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินในธุรกิจของตา ดูเหมือนว่าการโอนเงินเหล่านี้มีความผิดปกติ และเป็นสิ่งที่ภาวินีกำลังสืบหาอยู่ ผมต้องการให้คุณทั้งสองอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปราง เธอเก็บเอกสารพวกนี้ไว้งั้นเหรอ พ่อไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขู่เข็ญภาวินี แต่การโอนเงินเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่เข้าใจเช่นกัน ผมแค่ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้น หลังจากที่ณัฐนนท์ได้รวบรวมหลักฐานและเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับการโอนเงินที่ภาวินีกำลังสืบสวน การสืบสวนของเขานำไปสู่จุดที่ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปว่ามีคนในครอบครัววงทวีทรัพย์ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ณัฐนนท์ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับครอบครัวทั้งหมดอีกครั้งในห้องรับแขก เพื่อให้ทุกคนได้เผชิญหน้ากับความจริง ทุกคนถูกเรียกมารวมตัวในห้องรับแขก ชัชวาล อัมพา ปริน และปราง ต่างนั่งอยู่ในบรรยากาศที่ตึงเครียด ณัฐนนท์ยืนอยู่ตรงกลาง โดยวางหลักฐานทุกอย่างบนโต๊ะ ณัฐนนท์เริ่มเปิดเผยสิ่งที่เขาค้นพบ ผมมีข้อมูลที่สามารถยืนยันได้ว่า การเสียชีวิตของภาวินีไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แต่เป็นการกระทำที่มีคนตั้งใจให้เกิดขึ้น ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ชี้ไปที่คนในครอบครัวนี้ ทุกคนต่างตกอยู่ในความเงียบงัน ปรางนั่งก้มหน้าใบหน้าซีดเผือด ขณะที่ปรินและชัชวาลต่างจ้องมองณัฐนนท์ด้วยความตกใจ ผมได้พบเอกสารการโอนเงินที่ไม่ชอบมาพากล และเอกสารเหล่านี้ถูกซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ ยกเว้นคนที่ใกล้ชิดกับภาวินีมากที่สุด ซึ่งก็คือคุณปราง คุณช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมเอกสารเหล่านี้ถึงอยู่กับคุณ ปรางเงียบไปสักพักก่อนที่จะเงยหน้าขึ้น น้ำตาเริ่มไหลลงมาจากดวงตาของเธอ เธอหันมามองณัฐนนท์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความสิ้นหวัง ฉัน ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ฉันแค่ ฉันแค่อิจฉาภาวินีมาตลอด เธอได้รับทุกอย่าง ทั้งความรักจากพ่อและมรดกจากตา ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่เคยเป็นที่ต้องการเลย ฉันไม่เคยได้รับความสำคัญแบบที่ภาวินีได้รับ ฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนขู่ภาวินี ฉันอยากให้เธอกลัว และถอยออกไปจากทุกอย่างที่ฉันคิดว่าเธอไม่สมควรได้รับ ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอยอมแพ้ แต่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะนำไปสู่การเสียชีวิตของเธอ ฉันแค่ต้องการให้เธอรู้สึกเจ็บปวด เหมือนที่ฉันรู้สึก ณัฐนนท์เงียบฟัง ขณะที่ปรางเล่าด้วยน้ำเสียงเสียใจ และเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ปราง ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ พ่อไม่เคยคิดเลยว่าลูกจะรู้สึกแบบนี้ พ่อรักลูกทุกคนเท่ากัน แต่พ่อไม่เคยแสดงให้ฉันเห็นเลยค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการ ฉันรู้สึกว่าภาวินีได้ทุกอย่างไปหมด และฉัน ฉันแค่อยากได้ความสำคัญบ้าง ปรางยอมรับว่าเธอเป็นคนขู่ภาวินี และมีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ภาวินีต้องเผชิญกับความกลัวและความกดดัน เธอยอมรับว่าเธอใช้การคุกคาม เพื่อหวังให้ภาวินียอมทิ้งมรดก และถอยออกจากชีวิตของครอบครัว แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าภาวินี การตายของภาวินีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญ และความสิ้นหวังที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ณัฐนนท์มองปรางด้วยความสงสาร เขารู้ดีว่าความอิจฉา และความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการ สามารถทำให้คนทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ แต่การกระทำของปรางทำให้เกิดความสูญเสียที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ปราง คุณต้องเข้าใจว่าการกระทำของคุณไม่เพียงแต่ทำร้ายภาวินี แต่ยังทำลายครอบครัวของคุณด้วย ความรักและความอิจฉาที่ไม่ถูกที่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำ ปรางนั่งก้มหน้าร้องไห้ไม่หยุด ขณะที่ชัชวาลและอัมพา ต่างก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเศร้าและความสิ้นหวัง ณัฐนนท์ตัดสินใจส่งตัวปรางให้ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ความจริงที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้ทำให้ครอบครัววงทวีทรัพย์ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและการสูญเสียที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ การสืบสวนที่ยากลำบากนี้ได้เปิดเผยถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนไว้ หลังจากการสารภาพของปรางและการส่งมอบตัวเธอให้กับตำรวจ ความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดได้ปกคลุมคฤหาสน์วงทวีทรัพย์ การสูญเสียภาวิณีทำให้ทุกคนในครอบครัว ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ความสัมพันธ์ที่แตกหักและความเจ็บปวดที่เกิดจากการกระทำของปราง เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญหน้าและเรียนรู้จากมัน ในช่วงเย็นวันหนึ่ง ชัชวาลและอัมพาได้นั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่น ทั้งสองคนดูเหนื่อยล้าและเคร่งเครียดจากเหตุการณ์ทั้งหมด ชัชวาลถอนหายใจลึกก่อนที่จะเริ่มพูด ผมไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องทั้งหมดจะลงเอยแบบนี้ ผมรู้สึกเหมือนเป็นความผิดของผมเอง ที่ไม่สามารถปกป้องลูกๆของเราได้ ผมทำให้พวกเขารู้สึกไม่เท่าเทียมกัน จนทำให้เกิดความอิจฉาและความเกลียดชังแบบนี้ คุณชัชวาล มันไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมดหรอกค่ะ เราทุกคนต่างก็มีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามทำให้ครอบครัวของเรากลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง แม้ว่ามันจะยากก็ตาม ชัชวาลและอัมพาตัดสินใจไปเยี่ยมปรางที่สถานีตำรวจ ทั้งสองต้องการให้กำลังใจ และให้เธอรู้ว่าพวกเขายังรักและห่วงใยเธอ ปราง พ่อรู้ว่าลูกทำผิด แต่พ่ออยากให้ลูกเข้าใจว่าพ่อไม่เคยหยุดรักลูกเลย พ่อหวังว่าลูกจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ และวันหนึ่งลูกจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอีกครั้ง พ่อคะ แม่คะ หนูรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะ หนูรู้ว่าความอิจฉาที่หนูมี มันทำลายทุกอย่างที่ดีของครอบครัว หนูไม่คิดว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้ หนูแค่รู้สึกโดดเดี่ยว แต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วว่ามันเป็นความผิดของหนูเอง แม่อยากให้ลูกรู้ว่าแม่ให้อภัยลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่จะรอวันที่ลูกกลับมา และหวังว่าลูกจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แม่รักลูกเสมอนะปราง ปรางพยักหน้าและก้มหน้าลง น้ำตาไหลไม่หยุด การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกถึงความรักที่ยังคงอยู่ แม้จะผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมาก็ตาม ณัฐนนท์ได้พบกับวิทยา เพื่อนร่วมงานที่ช่วยเขาในการสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับธุรกิจของตาของภาวินี วิทยารู้แล้วว่าปรางเป็นคนฆ่าภาวินี แต่ฆ่าอย่างไรนั้น เขาสงสัยยิ่งนัก เฮ้ณัฐนนท์ พอจะบอกเล่าได้ไหม ว่าคุณปรางฆ่าคุณภาวินีได้อย่างไร เธอให้การกับตำรวจว่ายังไงบ้าง ปรางบอกว่าในคืนที่เกิดเหตุ พายุฝนโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ปรางแอบเข้าไปในห้องของภาวิณี โดยใช้กุญแจสำรองที่เธอแอบขโมยมา ภาวิณีกำลังนอนหลับอยู่ ปรางเดินเข้าไปใกล้เตียง และใช้หมอนกดลงบนใบหน้าของภาวิณี ขณะที่ภาวิณีกำลังดิ้นรนเพื่อหายใจ ปรางร้องไห้ตลอดเวลา เธอรู้สึกถึงความอิจฉาและความโกรธที่สะสมมาเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่สามารถหยุดมือของตัวเองได้ จนกระทั่งภาวิณีหยุดดิ้นรน และสิ้นใจไปในที่สุด เมื่อภาวิณีสิ้นใจแล้ว ปรางรู้สึกถึงความผิดและความกลัวที่ท่วมท้น แต่ในตอนนั้นเธอก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไข สิ่งที่ได้ทำลงไปได้แล้ว เธอรู้ว่าตัวเองได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้ว และไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ หลังจากที่ภาวิณีสิ้นใจ ปรางรีบทำความสะอาดเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย เธอจัดหมอนและผ้าห่มให้ดูเหมือนว่าภาวิณีกำลังนอนหลับตามปกติ เธอวางแผนออกจากห้องภาวิณีเป็นอย่างดี ก่อนที่เธอจะออกไป เธอกรีดร้องให้คนในบ้านได้ยิน จากนั้นเธอจึงเปิดประตูออกไป และหลบหนีจากห้อง โดยพยายามทำตัวให้เงียบที่สุด เธอเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองและล็อกประตู นั่งอยู่ในความมืด ร้องไห้สำนึกผิด แต่เธอก็รู้ดีว่าความจริงนี้จะไม่สามารถถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และการกระทำของเธอจะนำมาซึ่งผลที่เธอต้องยอมรับในที่สุด